แมวเหมียวมีพัสดุมาครับ พัสดุมา เหมียวพัสดุมาส่งให้หลวงปู่ครับ ดูสิ ดูสิ เหมียวดูสิ ดูเร็วๆ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย มีพัสดุส่งมาถึงยังหลวงปู่อุกฤษ อธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง หนึ่งชิ้น เป็นอะไร เดี๋ยวแกะดูข้างในนะลูกนะ เหมียวเดี๋ยวแกะดูข้างในนะครับ เหมียวขึ้นไปจองแล้ว <laughs> ขึ้นไปเฝ้าไว้แล้ว เดี๋ยวหลวงปู่แกะดูกันนะครับ แกะกล่องมาแล้วครับ เป็นผ้าปูพื้นคลุมดินครับ ผ้าปูพื้นคลุมดินหนึ่งผืน เดี๋ยวเราคลี่ดูนะว่าจะใช้ได้กี่เมตร อันนี้เขียนไว้ว่า 2 คูณ 20 เมตรนะ 2 คูณ 20 เมตรครับ สามารถคลุมดินเพื่อไม่ให้หญ้าขึ้นก่อนที่เราจะโรยด้วยหิน ตอนนี้ได้ส่งมาแล้ว ส่งมาจากคุณโยมนงนุช อุดรธานี ส่งมาจากคุณนงนุช โพธิลักษณ์ พร้อมครอบครัวอุดรธานีเนาะ ส่งมาให้หลวงปู่ได้ใช้ประโยชน์ในการปรับภูมิทัศน์พุทธสถานวัดโป่งชัย ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมนงนุชพร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ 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 แมวเหมียวนอนเล่นตรงนี้กันแล้ว <laughs> เข้าไปนอนในกล่องเลยเนาะ เดี๋ยวปู่ไปคลี่ดูกันนะครับ ว่าผืนใหญ่ไหม ไปดูกันเนาะ ไป เอา เหมียวเหมียวสนใจมากเลยลูก <laughs> สนใจของแปลกเหรอ ได้มาแล้วครับ คลี่ออกมาแล้วเนาะ คลี่มาแล้ว เออ ผืนยาวเลย ยาวไปทางนู้น ครับ ยาว ก็สามารถปูตรงข้างนี้ได้เนาะ ปูลงไปแล้วเดี๋ยวหินโรย เพื่อไม่ให้หญ้าขึ้นมาเนาะ ไม่ให้หญ้าขึ้นมาบนนี้ ไม่ให้หญ้าขึ้นมาตรงนี้จะได้ไม่รก ข้างวิหารอันนี้ก็จะได้ไม่รก จะได้ดูแล้วเป็นธรรมชาติที่สวยงามไปกับความเป็นโบราณ ความเก่าของวิหารเนาะครับ เดี๋ยวต้องรอปูดูก่อนเนาะ ปูอาจจะปูได้พอดีแหละเนาะ พอดีครับ บริเวณที่จะทำนี่คือผืนนี้สามารถปูได้พอดีนะ แต่ส่วนจุดต่อไปนั้นเดี๋ยวค่อยหาเพิ่มเติมเอาเนาะ ก็จะทำให้ไม่ให้หญ้าขึ้น ไม่ให้หญ้าขึ้นมา แต่ดูแล้วเป็นธรรมชาติที่สวยงาม แต่ไม่ให้หญ้าขึ้นเนาะ หญ้าก็ขึ้นได้ แต่ส่วนที่ต้องการให้ขึ้น ส่วนที่เราไม่ต้องการให้ขึ้น เราก็จะปูแผ่นนี้ ปูแผ่นนี้ไว้แล้วพร้อมเอาหินมาโรยบนนี้เนาะ ก็จะได้ไม่ขึ้นครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ซึ่งได้รับการถวายมาจากคุณโยมนงนุช โพธิรักษ์เนาะ ได้ส่งมาถึงหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวดเร็ว เพิ่งคุยกันเมื่อวันก่อนนี้เนาะ วันนี้ถึงแล้วเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ